มืดตึ๊ดตือเลยนี่ สบายดีเด้อบ่าวสุด บ่าวสุดเข้ามาสบายดีสบายดี กำลังนอนบ่าวสุด สาวลาวกำลังนอนนั่นนี่ บ่าวสุดยังบ่นอนบ่นี่บ่าวสุดนอนดึกปาน สาวลาวง่วงนอนล่ะ สบายดีหนึ่งล้านดวงใจเด้อบ่าวสุดที่เข้ามาเบิ่ง คอมเมนต์ แม่นเว้านำสาวลาวแหน่เด้อ ง่วงนอนอีหลี ขอบใจเด้อบ่าวสุด สบายดีสี่สี่ สบายสบายดีสี่ดวงใจเด้อ สบายดีเจ็ดดวงใจที่เข้ามาชมสาวลาว เข้ามาแล้วก็ทักทายเว้านำสาวลาวได้เด้อ สาวลาวกำลังเปิดไฟ <laughs> เปิดไฟบ่ได้สาวลาวหมู่นอนอยู่ <laughs> หมู่นอนข้างๆอยู่สาวลาวเปิดไฟบ่ได้ เดี๋ยวหมู่สิเว้าให้อีก เปิดไฟ สบายดีสิบห้าดวงใจเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งสาวลาว สาวลาวง่วงนอนแล้ว ลมแรงบ่ ลมแรงบ่ว่าสุด ต้องปิดลมก็ร้อนแรงอยู่ ปิดละ ร้อนแรงอีหลี สบายดีห้าดวงใจเด้อ บ่าวสุดยังบ่นอนบ่นี่ นอนจักทุ่ม ป้าปิดพัดลมแล้วร้อนแรงอีหลี ขึ้นทุกวันเด้อ โอเค เดี๋ยวสิขึ้นทุกวันเด้อ คันว่างใด สบายดีสาม สามล้านดวงใจเด้อที่เขามาเบิ่งสาวลาว เข้ามาก็ทักทายเว้ากับสาวลาวได้เด้อ ร้อนแรงอีหลี สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ แม่คนบ้านบ้าน ขอบใจเด้อที่เข้ามาชม เลิฟหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับดวงใจ ที่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ โอ้ยคือร้อนแท้เนาะบัดนี้ เหงื่อไหลแหละ ร้อนแรงอีหลีทุกคนเอ้ย โอ้ สบายดีทั้งสามท่านเด้อที่เข้ามามัก สาวลาว สามทุ่มแล้วนะ โอ้ สี่ทุ่มแล้ว มาให้กำลังใจ ขอบใจบ่าวสุดเด้อที่ให้มาให้กำลังใจ ใช่ นอน นอนบ๊ายบาย สาวลาวก็ใกล้สินอนคือกันแล้วแหละ สาวลาวก็อยากนอนแหละ ขอบคุณแม่ แม่ แม่โกศลนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าหนูอ่านผิดก็ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอ่านภาษาไทยบ่อยากได้ปานใด บายแล้ว บ่าวสุดไปนอนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวอีกสองนาทีสาวลาว สาวลาวก็สิไปนอนคือกันแล้ว บายแล้ว สาวลาวก็ง่วงนอนแหละสาวลาว สบายดีสามท่านเด้อที่เข้ามาส่งสาวลาว พี่ขึ้นบ่อยๆได้สาวลาว โอเคค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นบ่อยๆเด้อบ่าวสุด คันว่าง ขอบใจเด้อ ร้อนแรงอีหลี สาวลาวร้อนแรง เปิดพัดลมเสียงดัง ก็เลยบ่ได้เปิดพัดลม สาวลาวสิลง สาวลาวสิลงไลฟ์เลยเด้อทุกคน เดี๋ยวหมู่ข้างๆสิสินอนแล้ว เดี๋ยวหมู่ข้างๆสิเว้าให้ มื้ออื่นสิมาไลฟ์ใหม่เด้อ บ๊ายบาย